ไปกันที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ ไปดูการส่งเสริมผ้าทอพื้นเมืองปักใต้ค่ะ ด้วยการออกแบบประยุกต์ผ้าพื้นเมืองนำมาใช้ในการตกแต่งสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะรีสอร์ทแล้วก็โรงแรมนะคะ แน่นอนว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากผู้ประกอบการค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของผ้าทอเกาะยอค่ะ ซึ่งเป็นผ้าทอพื้นเมืองของจังหวัดสงขลารวมถึงผ้าทอนาหมื่นสีของจังหวัดตรัง ที่ถูกนำไปออกแบบประยุกต์เป็นผ้าพื้นเมืองเพื่อการตกแต่งในการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าทอพื้นเมืองค่ะ นายสุธรรม มัคควัน อาจารย์ประจำศูนย์ออกแบบประยุกต์ผลิตภัณฑ์พื้นเมืองเพื่อการตกแต่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จังหวัดสงขลา เล่าให้ฟังนะคะว่าได้นำผ้าพื้นเมืองของทั้งสองจังหวัดมาออกแบบให้ดูทันสมัยมากขึ้น โดยเน้นไปที่การตัดเย็บสำหรับตกแต่งในธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทค่ะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนะคะทำได้หลายอย่างทีเดียวไม่ว่าจะเป็นปลอกหมอนค่ะ ผ้าคลุมเตียง ผ้าห่ม ผ้าปูโต๊ะอาหารต่างๆ ผ้ารองจานแล้วก็ผ้าเช็ดปาก ซึ่งก็ยังคงเอกลักษณ์ของชาวปักใต้ดั้งเดิมเอาไว้ค่ะ และได้รับความสนใจจากโรงแรมหลายแห่งสั่งซื้อเพื่อนำไปตกแต่งนะคะ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
แต่สิ่งที่เราได้มองเห็นก็คือผ้าที่ใช้ในการตกแต่งภายในโรงแรมในจังหวัดภาคใต้กลับเป็นผ้าที่มาจากภาคเหนือ ภาคอีสาน แต่ไม่มีผ้าปักใต้อยู่ในการตกแต่งภายในโรงแรม ซึ่งอยู่ในปักใต้เลย นั่นคือสาเหตุสำคัญนะครับ เราก็วิจัยต่อไปว่ามันเพราะอะไรคำตอบก็คือว่าไม่มีคนทำให้เขา ตัวโรงแรมเองไม่ไม่มีเวลามาทำครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดก็คือขาดผู้ดีไซน์ เพื่อจะเชื่อมต่อกันระหว่างชุมชนผู้ผลิตผ้า และก็ตัวโรงแรม ตรงนี้ ศูนย์ศูนย์ออกแบบประยุกต์ผ้าพื้นเมืองเพื่อการตกแต่งก็เลยทำหน้าที่นี้เอง โดยเรามองเห็นแล้วว่า ถ้าเราเนี่ย ได้เป็นเป็น จุดกลางเชื่อมกันระหว่างชุมชนผู้ผลิตผ้ากับโรงแรม ก็จะทำให้ผ้าพื้นเมืองสามารถเข้าไปอยู่ในโรงแรมได้อย่างน่าภาคภูมิใจนะครับ